ค่ะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การลงทุนในตราสารหนี้นะคะ ตราสารหนี้ก็จะเป็นการลงทุนแบบ มีความเสี่ยงต่ำค่ะ ก็จะเป็นที่มีหน่วยงานที่เขาต้องการเงินไปลงทุนบริษัทเขาหรือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ จะมีเป็นออกเป็นออกมาเป็นเหมือนฉลากให้เราซื้ออะค่ะ เราต้องถือ สาม ปี ห้า ปี เขาก็จะถึงจะให้ดอกเบี้ย หรือเราจะถอนออกมาก่อน บางอันก็ได้ หรือบางอันก็บางที่ก็ไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบฝาก แล้วแต่ว่าเขา แต่ว่าเราก็จะได้ดอกเบี้ยไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำค่ะ